สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราผ่อนสบายๆเดือนละ หกพัน กว่าบาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี Gear Auto คันนี้ปี สองพันแปด ค่ะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ ระบบ central lock ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทค่ะ พวงมาลัย multifunction Cruise Control นะคะ ระบบดิจิตอลนะคะ ลายไม้รอบคันเลยค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนนะคะ ได้รับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ รถสภาพดีมากๆเลยค่ะ ขับดี body สวยไม่มีอุบัติเหตุ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ คันนี้ติดฟิล์มพร้อมเลยค่ะ รถสภาพดีมากๆเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ผ่อนสบายๆเดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ เบาะปรับไฟฟ้าก็เป็นคู่หน้าด้วยนะคะ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี Gear Auto คันนี้ปี สองพันแปด ค่ะ ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ